สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ วันนี้เราก็อยู่กันที่ จำปาดงนะคะ โอ้ยนี่มาเจอสิ่งนี้ของย่าอาชินะทุกคน อ๋อ มาดู นี่นะคะทุกคน โอ้โห แตง เนี่ยแตงกวาย่าอาชิ โอ้ยกำลังเป็นดอกเลยทุกคนนี่เนี่ยกำลังเป็นลูกนะ นี่ งามมากเลยเนี่ย เราเป็นรูปกระต่อมกระต่อมเลย เอ้ยนี่เขาเรียกว่าปุ๋ยพอนะทุกคน เนี่ยแกก็เพิ่งทำค้างให้ เอ้ย สุดยอดมากนี่หอมแกก็ออกดีดี ดูแปลงนั้นแกหว่านอะไร เนี่ยมีผักกาดด้วยเห็นไหมกำลังเป็นลูกเลยนี่ทุกคนนี่ นี่ โอ้ย หน่อยก็ได้เก็บกินแล้วนี่ อันนี้แตง ลูกเล็กๆนั่นนะ นี่นะทุกคน โอ้โห เราก็ไม่ได้ลองซื้อไปปลูกลองดูเนาะ เผื่อมันจะงาม นี่ สวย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  โอ้อันนี้คือ โอ้ต้นหอม นี่ สุดยอดมากย่าโอ้ยเดี๋ยวนี้นี่นี่ นี่ เครือนี้ยังเป็นลูกเยอะเลยนี่1 2 3 4โอ้ยนี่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  เยอะเลยโอ้ยเดี๋ยวค่อยจะปลูกที่บ้านบ้างแล้วนี่ นี่นี่ เป็นลูกกระต่อมกระเต็มเลย โอ้ดิ นี่นี่นี่ทุกคน นี่ เยอะมาก สุดยอดสุดยอด โอ้โห อันนี้ผักบุ้งแกนะทุกคนกำลัง เกิด ดกมากดกมากเนี่ย แต่ละเครือ โอ้ย นี่ นี่ โอ้โห กำลังออกลูกเลย จะมาดูกอตะไคร้ กอตะไคร้ก็ใหญ่มากทุกคน นี่ โอ้ย โอ้ผักหวานกำลังโตนี่ไง นี่ แตกยอดเยอะเลยนี่นี่ อ๋อ ชะอมก็เยอะมาก โอ้เราเก็บชะอมไป แกงกันไหมเนี่ย เยอะมากเลย แต่ละต้นดกมาก โอ้โห โอ้ดูใบลุงช่าง เนี่ยถ้ารดน้ำเนี่ยหน่อมันจะออกเลยนะนี่ แอบมีหน่อไหมลุงช่าง ยังไม่มีหน่อเลยคน เนี่ยถ้าเรารดน้ำนี่มันจะชุ่มชื้นมากมันจะแตกหน่อนะ นี่ก็เป็นหน่อไม้ไผ่หวาน ไผ่หวานก็ มีอยู่หลายกออยู่นะ นี่มาดูสวนตรงนี้ก็โอ้ย มีอะไรบ้าง แตงโมโอ้นี่ มะเขือเทศ เลโก้ เลโก้ล็อกกี้ โอ้เขาไม่เคยเห็นค่อยในย่าบอกเขามอง <laughs> เขาไม่ค่อยเห็นค่อยแล้วเขามองแล้ว เลโก้ล็อกกี้ เขาไม่เคยเห็นค่อยว่าเขามามองแล้ว นานๆทีได้เจอไงเลโก้ล็อกกี้เอ้ย เนี่ยเขาจ้องค่อยแล้วตอนนี้ โอ้ตัวใหญ่มาก ไม่เจอกันนานตัวใหญ่มากเลย โอ้โหย แล้วก็มาช่วยย่าทำความสะอาด ในครัวเนาะ
โอ้ยกับทีเราขึ้นแล้วได้การได้การ
แล้วแตงกวาป้าอีกความงามเนาะ กำลังเป็นลูกแล้วเอ้ยค่อยจะได้เดี๋ยวจะซื้อมาปลูกไว้ที่บ้านอยู่ มาแตงน้อยอันนี้น่ะ
แตงน้อยเป็นทุกข้อ
นั่นละค่อยละ
ไม่เหมือนปีที่แล้วอ่ะย่าวันนี้เราต้องอ้าวเมื่อคืนเราจะเอาพาไป
ก็จะ ซื้อไปปลูกที่ไอ้นั่น
เดี๋ยววันนี้เราทำอะไรเสร็จต้องไปทำนะย่า ไม่ทำมันจะไปแบบนั้นไม่ได้
อ๋อเหรอ
มันจะทำแบบนั้นไม่ได้มันต้องขึ้นค้าง
โอ้ แม่มันต้องไปได้ค้างไหม
ค้างแตงแล้วไม่ได้ทำค้างแตง ใช่
เป็นทุกข้อ
อ้วน หอม
จอยก็ว่าคันเคยเอิญเนี่ย จอย
ฮะ
จอยอ้วนเหรอ
ไอ้จอยจอยจอย ไอ้น้อง เลโก้
เอ้ยรู้จักชื่อ
รู้จักชื่อวะ
อ๋อเขาเปลี่ยนชื่อ
รู้จักชื่อ
เลโก้มากเลย
บ่ เขาเปลี่ยนชื่อให้ละงงเลยบ่
เปลี่ยนชื่อให้งงเลยว่าชื่อตัวเองไหม
สองแม่ลูกเปลี่ยนชื่อให้งงเลย
โอ้
เลโก้
หอมแกงอะไรนะพี่
ยังไม่ได้แกงเลยหุงข้าว
นี่ไงในหม้อนึ่งอ่ะ
ฮะ
เนี่ย
ไม่รู้ <laughs> ย่าทำอะไรเปล่า
เดี๋ยวก็จะหุงข้าวเจ้า
อืม
ไม่ได้ไปถ้าลำประมาณนั้นเขาก็จะไปอยู่ พอดีอ้าวลำแต่เช้าก็เลยไม่ได้ไป
อ๋อจะไปไหนไปตลาดเหรอ
ไม่ใส่บาตรกับภาษาไง
อ๋อ
แต่ค่อยเอาข้าวที่ค่อยทำอ่ะ ให้ภาษาไปแล้ว
อ๋อไอ้นั่นยังอยู่เนาะพระนุ่นนะยังอยู่เนาะยังไม่ได้สึกเนาะ
ฮะ
พระนุ่นนะยังไม่สึกเนาะ
ยัง
โอ้สาธุสาธุเป็นบุญมาก บุญสาธุสาธุเลย
ยังรู้จักชื่อตัวเองอยู่ใช่ไหม
<laughs>
เลโก้
มันรู้จักชื่อมันชื่อเลโก้ล็อกกี้ ไม่รู้ ย่าเรียกว่าพร้อมจอยไม่ได้เรียกไม่หาเลย
สวัสดีเช้าค่ะ
เย
ว่าไงนะ
้
เสือดีใจสุดๆโอ้ <laughs> ไม่เป็นไรเรามาเราก็ช่วยกันโอ้โหเสือรู้สึกว่าจะดีใจ โอ้โหนี่นะทุกคนไผ่ลุงรอบเลย นี่ของอยู่ของกิน โอ้ย โอ้โห ต้นพริกต้นมะเขือต้น อะไร นี่ของอยู่ของกินนะปลูกพริกหยวกโอ้ยพริกหยวกก็
ปลูกนะต้นนั้น
เป็นลูกแล้วเป็นลูกคาถุงแล้วเนี่ย
คุณจะพูดกับหนูจะพูด
โอเคนะคะเราก็ อยู่ที่ไหนก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะทุกคน
อันนี้มัน
อาเซียวว่าโอ้โหดีใจเลยมีคนทำหน้าที่แทนแล้วบอกว่าซ่านนะคะก็ไม่เป็นไรเนาะถ้าเราได้มาแล้วก็ช่วยกันนะคะทุกอย่าง